ย ผู้ใดอยากถูกนำมาอยู่น้ำปะนางเปิดใจอยู่เด้อผู้ใดอยากถูกนำมาพี่
เปิดใจอยู่เด้ติแต่บ่มีคนเข้ามานะปะนะ
ย่านเด้ย่านถูกนะ
เปิดใจ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุคนเนาะโดยมาพบพ่อน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อตอนนี้ก็อยู่เต้าถ่านพี่น้องว่าเปิดภาพมากันเนาะพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มพี่น้องเอ้ยฟ้าฝนเนาะจังใดพายุเข้าบ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องฝนนะฮะกะเช้าเนาะตอนนี้ก็เกือบบ่ายแล้วพี่น้องโพดแฮงกำลังเช้ากินนี่แหละพี่น้องไปไสมาไสก็บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พายุ พี่น้องเอ้ยผู้มาทางนี้กะควันอยู่ ว่าเตาถ่านภายนอกนี่พี่น้องลายแห้งเลย เนาะผู้ เต็มเลยพี่น้องผู้พื้นเนาะ ว่าอันนี้ของบาบนได้พี่น้องอันนี้เนาะ เตาบาบน งามงามพี่น้องเอ้ยพื้นก็ได้ <laughs> มาหาป้านางเพิ่นอยู่เตาถ่านได้พี่น้องมานี่ป้านางเพิ่นก็ กองไม้บ่พี่น้องหรือว่าจังใดเนาะ บรรยากาศนะ ฝนตกอีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใดเนาะไปไสก็ยากเลย มานี่แล้วบัดนี้ อากาศบดบด หาก็ออกเฮือนได้วางสวยๆแหล้วเนาะ บังหุ่งกับพี่น้องผู้ดกแห้งเลย ป้านางเพิ่นเนาะตัดใหม่อยู่นุ่งสุดดำอีกเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs>
คนที่รู้ ต้องใส่ใบไม้ละลายเลยเนาะ
สบายดีเด้อป้านาง
เอามาทางนี้เลยเอาโดยสบายดี
<laughs> บ่มีคนมากองซอยอีก <laughs> มีคนมากองซอย
เนาะ น้องสาว น้องสาวน้องสาว
โอ้ มื้อนี้นุ่งส่งเนาะกองพื้น
มา เอาบ่เอาไปน้ำบ่
<laughs> บ่ได้ <laughs> มือดำ
ฮะ พอ
อาจจะคือเอาหน่ะตัดมานะ
เลย ฮะ
จะคือเอาผ่าตัด
โอ้ยเหนื่อยมันก็เมื่อยแล้วมันก็ไป เอาแล้วแต่มันสิไปเด้ บ้านเจ้าฝนตกบ่
โอ้ยบ้านเฮาน่ะตกเบิดคืน
เออบ้านเขาก็ตก
<laughs>
เจ้าเห็นบ่อันปลาบนไปเอาปลามื้อนี้เต็มทางสีอยู่พุ
ป้าใช่
ในเถียง
เอาใช่
แล้วเอาในไหหน้าฮะ
บ่ บ่ ป้ายังปะนะ
ปลามันจะเข้ามาน้องมานี่
บ่
ปลาขอปลาดุก
แกล้งเด้อตอนเที่ยงเด้อ
ไปบอกปลาบนหาแล้ว
สิแกล้งเด้อตอนเที่ยงนะ
เครื่องทั้งสีพุ่น
แกงหน่อไม้ละค่ะ
แกงหน่อไม้มื้อนี้กินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อกับอัน
แกล้งเลย แกล้งแล้วบ่ซะ
ต้มอยู่กำลังต้ม
แกงแล้วแกงแล้ว
ว่าสิตามข้าวปุ้นคือแก
โอ้ยตอนเที่ยงอย่าว่า
คนละอันนั้นบ่
ตอนเที่ยงจึงกินกับตำข้าวปุ้น
เที่ยงแล้วได้จะว่าจักโมงแล้วนี่นะจะสิบ่าย
อ้าวตอนนี้ขอว่าท่านได้กินข้าวเช้าอยู่ไหม
โอ้ปะนาง
ฮะ
12:42
จะบอกคอยตื่นสายซะ
ว่าตื่นสวย สิหลักไปถ่ายยังก่อนมื้อนะ เจ้าตื่นสวย
อ้าวฝนตกหน่อยมันก็นอนม่วนแล้วคนเห็นเวียกเนาะ
ว่าให้ไปหาหน่อไม้แต่เช้าแท้เจ้าบ่
หัวสาวๆไป
เราไปหา
เทิงเฮ็ดเผิ่งพร้อมเด้
แซ่บแล้วเนาะ
กินน้ำกันเด้อละตีมื้อนี้
โดย พอดีแล้วแหละนี่มานี่โอ้ยสิบ่เมื่อแล้วเฮา
โอ้ยผักท้องแค่นี้แหละเฮา
บ่ได้กินหลายมื้อเลยแกงหน่อไม้นะ กิน
ผักท้อง
โดนๆกินเทื่อหนึ่ง
ให้ใหญ่แถวนี้แหละเฮา
ใหญ่ๆใหญ่อย่างเมื่อเนาะ
แม่น
พาน้องออกไปละไป ถือผ้าป้านางนะ
มันเข้าถงน้อง
พ่อบ่ป้านางนี่นะหรือว่าใส่อีก
พอแล้วแต่ว่าอันนั้นที่ซื้อแจมให้พ่อ
เตาใหญ่เนาะ ทางนั้นก็ควันตวดๆอยู่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่เฒ่าเด้อค่ะ แม่เฒ่านี่จูดถ่านฝนตกก็จูดได้บ่ ได้บ่แม่เฒ่า โดย ควันอยู่เนาะใครแต่มันติดเอาจะอัดปากมันไว้บ่ซะ
มาอัดเราคนตกเช้านี้ก็มาอัด มาอัดปากได้
โดย มันติดก็ดีแล้วเนาะ
เตานี่บ่ได้30เตาละเห็ด
เฮาว่าได้อยู่เตาบางใหญ่นะ
เตาที่นี่ได้เลย30เตานี่ยังบ่ได้30
พี่ย่อมาใช่พี่
เอาไปให้นะ โอ้ยจะมางามแท้
คือก็จะเห็นให้มันถือเสือเสือยังบ่เปื้อน
ย่อมาโลดนะ
เออ
เทียบกันเปื้อนบ่เปื้อน
เตานี้เตาใหญ่เติบได้พี่น้อง
ท่านได้สักอยู่
ได้แล้ว30ปลายหูปะจ๊ะ
ป้ามันเน่า
จะเห็ดใหญ่เนาะปะนางเนาะเตานี้ใหญ่เติบเลย
เน่าบ่ ใหญ่บ่
ใหญ่
เน่าบ่
เป็นแบบพี่
ว้าว
ใหญ่กว่าตัวก่อนอยู่ค่ะวะ
พัดมาหน่อยๆไปอึดญี่ปุ่นก็ขึ้นไปช่องหาบอดโอ้
อย่าเคลื่อนพื้นที่นะคะ
จักฉลาดจักโง่ เรื่องว่าตาย
อบผิวเนาะมื้อนี้เนาะฝนตกผัดอบผิว ใส่ศพตีนพร้อม
มันมาแบบนี้
มาแบบนี้บ่
ขอโทษขออภัยนะคะ มันมาแบบนี้ ผู้ชาย
ไปปะบนแล้วอยู่เฮือนบ่ปะนางอยู่บ่
ไผ
ปะบนน่ะ
อยู่หั่นแหละแล้วอยู่บ่แล้วบ่ทันได้ไปเก็บพื้นแล้วว่า
อยากไปเบิ่ง
อย่าไปส่องบ่โลกปลาค่ะบักหลายๆหนึ่ง
อยากไปเบิ่งป้าปะบน ปะบนปะบนได้ปลา
เห็นว่านอนเตาถ่านไปนอนเตาถ่านละล่าได้ค่ะปลาบนค่ะ
บ่ เปียกเปื้อนค่ะอะไรพี่น้องเอ้ยเตาถ่านนี่ก็ได้ ฝนตกเนาะ แต่เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะทุบๆอยู่ เออ
ใบมันงาน
สบายดีเด้อปะบน
สบายดี
ได้ใช่ว่าได้ปลาด่างว่าได้ปลาได้อยู่บ่
ฝนตกกับป้าบ่ได้อยู่ได้
ว่าได้อยู่ไสนะ
ป้าไปหาเอานั่นนะบ่อนน้ำไหล
ได้ใช่เนาะ
นี่
อ๋อพี่น้อง
นี่
โอ้มีแต่ลูกปลาอันนั้นเนาะปลาคอปลา
ปลาขอปลาดุ
เอาคือได้ตัวใหญ่แท้อยู่ในไส
มันขึ้นแล้วมันไหลน้ำไหลเด้สายหอง
บ่ ว้าพี่น้องตัวใหญ่ๆเนาะโอ้ ปลาคอ
หนาวก็ปะนั่นหักไป
ปลาคอกับปลาดุก
แม่น
รวมกันเลย ตั้งแต่อันแต่เช้าบ่หรือว่าตอนนั้นกลางคืน
แต่เช้าพู้นแหละ
อืม มันเจ้าคือฮู้ว่ามันมีปลาอยู่หันไปเบิ่งบ่
เอาไปเลาะเด้ไปเลาะหา
เออ ตัวใหญ่เนาะ
แป้นเลื่อย มันนั่น
ทางนั้นก็เฮ็ดกินยังทางน่ะ
เด้ แกงหน่อไม้
ว่าแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้อีกแล้ว
ไปเบิ่งแกงหน่อไม้ก่อนเบิ่งระวังไพ่เด้อน้องดอนเด้อ แกงใส่หมากบวบ แกงใส่หม้อ <laughs> มาคักอีหลี ใส่เฮ็ดอันนั้นนำบ่เฮ็ดเผิ่งบ่ บ่ได้ใส่ แกงหน่อไม้เตาอยู่เตาถ่านพี่น้องเอ้ย ป้านางเพิ่นกองพื้นเดี๋ยวก็มากินข้าวแล้วยังบ่ได้กินข้าวเช้าซ้ำว่ะ ใส่ผักบัวไปหลายคักเลย ปลาแดกหวานนี่บ่อันนี้ บ่เนาะปลาแดกใส่แกงหน่อไม้หวาน กำลังพด โอ้ป้านางก็ดึงพื้นไปเบิ่งปลานำปลาบนเพิ่นพี่น้องกินนี่เนาะว้าได้หลายแฮงป้านางเอ้ย
โอ้ฝนตกมื้อเช้าเนาะ
มีตัวใหญ่ๆ
กลางคืนผู้เราไปหาจับเอา
บ่ไปหาจับเอาเลย
แม่น
<laughs> ป้านางกำลังนอนฝัน
ปะนางหานอนผัน
<laughs>
กลับมาทั้งทีได้ปูได้ปลาอะไรหัวขวนกันอยู่
ได้หาแกงหน่อไม้แล้วพอดีแล้วกองพื้นแล้วก็ไปกินข้าว
แกงหน่อไม้กับกันงัน แกงหน่อไม้แล้วก็แกงเห็ดเผึ่งมานะ
ยังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่เจ้านะ
บ่แล้ว
ว้าพี่น้องเอ้ย
จังซี่แหละ
จนบ่ายโมงแล้วยังบ่ได้กินข้าวเช้า
แม่ยามเห็ดเวียกว่าซี่แหละลืมข้าวลืมน้ำเด้
โดย ไม่อันนี้หาไว้ใส่เต้าหนาบ่ปะนะ
แม่น แต่ว่าสิเอาไม้น้อยมาใส่นี่แล้วคือจบหั้นนะความหมาย
แม่นเลย ว้าพี่น้องมื้อนี้พายุบ่เนาะ
จากมือ
บ่จักเพิ่นว่าวันอาทิตย์นี้จักฮอดวันที่ใดวะ
เดี๋ยวอ่านมือเด้อ
เบิ่งในโทรศัพท์พู้นแหละ
3 มื้อเด้อ
ว้าพี่น้อง สิไปไสได้บัดนี้เนาะ
คดีคือการนางฝนตกว่าซี่การยังขี้เลื่อย
ขี้เลื่อยเนาะ เฮาบ่ได้ฮดขี้เลื่อยติ
บ่ได้หดขี้เลื่อยกะ
แต่ว่าหนทางบ้านเจ้าหั่นติ
หยุม
ตีนรถเจ้าสิไปบ่ได้
หยุม
เจ้าสิเฮ็ดแนวใดอันนี้นะ
บ่จะกึ่งออก
เออ
เอาไปไว้ บ้านน้องน่ะคืออุปสรรค
โอ้
นักอยู่เด้อพี่น้อง
ได้บ่ หยิบลงมาอีกแล้วพี่น้องฝนนี่กะ
ถ้ามืดก็คงบ่โดน
สิตกลงมาอีกแล้วทางนี้กะว่าเด้อโต
สิไว้เพราะว่าเพิ่นสิเอาพื้นมาให้ก็เลยไว้ให้มันไปทีเป็นทาง
เจ้าซื้อพื้นนำเขาเจ้าบ่เอาไปไว้ใส่ตัวนี้
แม่น ตัวใดบ่ได้เอาขึ้นก็ท่อนไปนี่นะ
เออเพิ่นอยากให้มันอันนั้นเป็นระเบียบบ่
แม่น
อยากให้มันเป็นระเบียบพี่น้อง
เบาๆเด้
ว้าวบ่ คือแห้งแท้
อยากหยกบ่มาไหม
คือแห้งแท้
อยากหยกแล้วมาไหม
โอ้
เอาคะแนนเฮาบ่ไหวมันก็ตันของไม่เท่ากับพ่อของไม่เท่าเด้เฮาก็ต้องไหวนำ
เออมัน ไว้ใกล้กันเนาะ
ทีมพุ่นทีมพี่ ยามมียามบ่มีก็ว่างเปล่า
ยามนี้ยามมีพื้นพี่น้อง
แม่น
ถอนไว้เนาะ ทางพุ่นก็แนมไปกับป้าติโต เป็นกองอยู่ฟืนประบนเพิ่น
ตะบนกับท่านในกองอยู่
หลายแฮะ ยังบ่ทันกองมีแต่
ยังเหล่งน้ำพื้นอยู่
แบบหาตัดมาไว้ก่อนเนาะ
แม่น ทั้งตัดทั้งขายได้ประบน
<laughs> อืม
เมื่อวานนี้ก็เอาน้ำผึ้งซองโหลดเอามา จัดไปมา
อืม ต้นใหญ่เติบ
ผู้ใดอยากถูกมาอยู่น้ำปานางเด้อ
<laughs> ใครอยากถูกมาอยู่นำปะนะ <laughs> พอตลก
ว้าย ผู้ใดอยากถูกนำมาอยู่น้ำปานาง
ว่าจิโตพี่น้องเอ้ยไผพร้อมถูกมาเด้อ
เปิดใจอยู่เด้อผู้ใดอยากถูกนำมาพี่
เปิดใจอยู่เด้ติแต่บ่มีคนเข้ามานะปะนะ
ย่านเด้ย่านถูกนะ
เปิดใจอยู่แต่บ่มีคนเข้ามา
คนย่านถูกน้ำเฮาเด้
เออ บ่กล้าเข้ามาว่าจักเนาะปะนางยอมไม่ใหญ่โพด <laughs> พี่น้องเอ้ย
เนี่ยวะ
เออไผมาน่ะมาหาปะนางนี่ได้ย่อมาอีหลีแหละ
เงาไม้แล้วไม้แล้วก็ไปไฟไปมันดอกเท้าเอ้ย
เออ <laughs> คะแนนไหวเนาะลองเบิ่งดิ มาลองก่อนก็ได้ <laughs> ใหม่ใหญ่ๆนะพี่น้องพวก อันนี้หาตัดเองบ่ปะนางหรือว่าซื้อ
ซื้อได้นี่
อืม
สองโหลดนี่เพื่อ
ซื้อ
สิทอดไว้สิมาอีกสองโหลดอยู่
อืม
กับพื้น กับเงิน อ้ายผู้ใหญ่ใจดีหั่นแหละ
เออทั้ง
กระทึงเงินพื้นเจ้าของขายไป
อืม
ซอสอบ
โดย
ไปซื้อพื้นไว้อยู่ที่นี่ละ
คือ ซื้อพื้นไว้พี่น้องไอ้เพิ่นก็
เงินนะ ไม่ได้ไปใส่
บ่ได้ไปซื้ออิหยังดอกเนาะมีแต่ อันซื้อพื้นไว้ก็ดีแหละ
ต่อทุน
ต่อทุน ถ้าเราไปซื้อกินก็เบิดแล้วเนาะ
มืด
บ่ได้อิหยังเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาทอนไว้เป็นระเบียบก่อนว่า ฝนก็ลงมาอีกแล้วบัดนี้โอ้ย
ถ้ามืดก็คงมาเดินเด้อผุนไม่เท่ากะพ่อไม่เท่า
ตกตลอด แม่เฒ่าก็จูดถ่านอยู่ ใครแต่เพิ่นจูดติดเนาะ อันนี้กองพื้นแม่เฒ่าพี่น้อง
นะ
ว้า
ผู้ใดอยากกัน อยากถูกนะมาอยู่น้ำปลานางเด้อเนาะไม่เท่าเนาะ
เออว่าไม่เฒ่า
<laughs> งัดไม่ง่ายค้อนอยู่นี่
เฮ้ย โอ้ยแม่เฒ่ามันยังหาคนพ้นผ้าให้อยู่
แม่เฒ่าก็ยังหาคนพ้นผ้าอยู่
แม่เฒ่าบ่มี
มันซะแล้ว
แม่เฒ่าบ่มีคนพ้นผ้าให้ หาคนพ้นผ้าก่อนวะ กินข้าวกินน้ำนะพี่น้องสวยเลย
ผู้ใดอยากถูกกับมาพี่ว้า
บางหุ่งนี่ก็ดกๆเนาะ
มีแต่ไม้ใหญ่ๆบ่ต้องมาบ่หงนะนี่มันยกไม้ซอย
เอาเว้ยจับกล้องอย่างนี้ <laughs> จับกล้องแล้วมันเด้อจะสิยกซอย
ให้แกงไว้แท้หน่อไม้
ชุกเลยว่าพี่น้องไปกินข้าวได้บัดนี้
กินแกงหน่อไม้น้ำกันซะ
ล้างมือก่อนได้ปะนางกินข้าวเช้าได้เจ้านะเดี๋ยวกระเพาะขึ้นกระเพาะถามหาบ่ได้เลย
สีทนได้
สีทนได้
ท้องก็ทนได้
ว่าที่ตัว
ใบหน้าวะ
ขอบายหนาผู้บ่าวผู้เด้อ
ว่าผู้ใดสนใจมาต่อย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 
พนางเลยเนาะ น้องดอนนี่ก็สอดพี่แหละพี่น้องสบายดีล่ะ ว่าที่ตัวมากับปลาทองเพิ่นบ่จักพี่น้องเนาะ ผู้มองล้างมือก็สะอาดคักเนาะ
เอออันนี้กันบ่นึงมื้อแล้วก็ล้างอีก
เออเพิ่นล้างน้ำเปื้อนมันออกก่อน <laughs> ไม่เท่าเลยจ้ะกินข้าวบ่ไม่เท่า
ไม่เท่ากินข้าวเนาะเฮาวะ
ไปจ้ำแกงหน่อไม้พุ่นน่ะ
คุณน่าเขาแกงหน่อไม้แล้วแกงจะเพิ่งพู
ป้าไว้ก่อน ว่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นขวดทานอยู่ทางนั้นกะ
หืม
ขอซื้อน้ำปลาบนมาต้มไม่เท่าเอ้ย
เบื้องละปลาแล้วเต็มทั้งสีอยู่เจ้าละนอนแต่ทับผ้าห่มอยู่
บ่ได้ขอซื้อเราไปให้แม่เฒ่าต้ม ปลาธรรมชาติเนาะพะนางเนาะ
แม่น
ขอซื้อเราจัก3โต4โต ตลาดกามันเป็นปลาอันนั้นเขาเจ้าเลี้ยง
มากินข้าวนำกันไหมเท้า
แกงหน่อไม้พี่น้องปะนางเพิ่นก็เฮ็ดเวียกแล้วก็ไปกินข้าวแล้วบัดนี้
มาเด้อมาเด้อ มาได้กินเผลอ
กินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
กินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อพี่น้องเนี่ย
จนบ่ายแล้วยังบ่ได้กินข้าวเช้าปะนางกะ ใครแต่ยังบ่ทันเป็นกระเพาะจ้ะนะ <laughs> กินข้าวผิดเวลาตลอด
ไม่เคยเป็นเลย มีผักกินกับบ่ละเฮ้ย ติ ว่า กินแกงหน่อไม้โซยมา
กินหอมๆ
กินแกงหน่อไม้โซยมาข้าวหูดังทวน
พี่น้องเป็นแกงหน่อไม้
เบิ่งด้วยนะเป็นตาแซ่บวันละตี
ว้าอายทวนๆอยู่บ่นางเอ้ยคือสิแซ่บอยู่ดอก แซ่บแล้วได้ยินกลิ่นก็พอแหละดมเอา
มาบันใต้บันเหนือ
<laughs> ดมเอาก็หอม
มาบันใต้บันเหนือ
แม่น้องดอกคูณกับแม่กับน้องดอกคูณไปเลย
แกงหน่อไม้ไปดูบ่นางเป็นจังไดซิม
โอ้ย มาเด้อมาเด้อ
สีมือผู้ชายมื้อนี้
เห็ดว่าตรงนั้นนะ
สีมือผู้ชายในมื้อนี้เนาะ
โอ้ย
นั่นใช้ประกำกำไปนี่
นี่แหละเกี่ยวข้าวหน้าแซงนี่แหละผู้นี่แหละเห็ดให้ป้านางกินนะ
ไปพอละ
เฮ็ดข้าวหน้าแซงนะบ่
แม่
ซีมดูปะนางเป็นจังได
นะลาตี
กิน
จะว่ากินได้ชองอันห่วยพอ
ว่าสิสดเด่นมันบ่ฮ้อน
<laughs> หากะเอาออกมานี่เนาะเหมือนน้ำดี
ห้างเขา
ซิมก่อนเลย
ก็เลยความสิกินอัน หันหอดมันเย็นฉ่ำก็บ่ว่า
กินร้อนๆเลยแซ่บเนาะ เป็นจังได๋ปะนาง
แซ่บอยู่ บ่มีผักกระแยงเนาะ บ่มีอันนั้นเนาะ
พักขะแยงมา
ผักแหวนเนาะ ขอโทษ
เขามาบอก
เขาเบิดเลยที่มันจะบ่นึงเขาว่า
นี่จะเฮา
แซ่บๆปะนาง
สดกับยังไงมันสิเพราะมันฮ้อนเลย
สบคำใหญ่ๆในปะนาง
มันฮ้อน
นอน ปะบนอ้าวปะบนบ่ได้ไปตัดไม้บ่จ้ะนะ
ฝนตก
ฝนตกเขาเห็นหนทางเขาน่ะคือเป็นตาสีคาแท้
ค่ะแน่นอน แล้วก็สาดบ่ใส่เกิบได้ใส่เกิบบ่ได้
มันติดตีนไปเลย
มันยุบมันยุบ
เขาคิดว่าปะนางไปตัดพื้นแนมหาบ่เห็น
แล้วก็สิเหยียบน้ำบาดนี่คันใส่เกิบบ่ได้แล้วก็
เฮ็ดได้บัดมาฮอดเตาถ่านปะนางปะเตาถ่านปะนางบัดเลลง
อายอยู่
กินนะน้องละตี
กินอยู่ดิ
เอิ้นพี่น้องกินน้ำแน่แกงน้ำมันไหล
มาเด้อพี่น้องกินเอาไหม
ตอนบ่ายได้บ่แม่นตอนเที่ยง
ตอนบ่ายแล้วปะนางก็กินข้าวตอนบ่ายกินข้าวเช้า แซ่บเนาะ
จะมาโลดพี่น้องเอ้ยน้ำไม่ไหลซ้ำไหลชุมเจ้าคักๆเลย
แซ่บ
เช้านี่ค่ะกินแกงปลาใส่หมักบวบ
โอ้เพิ่นได้ท้องรอบแล้วค่อยหาก็ได้รอบเดียวนะ
แกงปลาผักบวบ
บ้านนี่หากินแกงหน่อไม้ก็ใส่หมักบวบคือเก่า พี่น้อง
ผักบวบคือหลายแต่ว่าบนไม้ใช่
อันในหลังคานี่
หลังคาก็มีอยู่เฮือนใหม่เขาก็มี ตามที่กินหมกบวช
แซ่บ
น้องอาจีไปเทื่อใหม่ก็เก็บเอาเมื่อหันไม่เฒ่า
มื้อน่ะก็เอาอยู่เด้ เอาอันมื้อหนึ่งกับผักอันนั้น รวมกัน
จะสดเย็นๆ
แม่เฒ่าเล่าอันอยู่เทิงแล้วยันแล้วบ่มีหมักบวบ
เราบ่ได้มาเตาถ่านมาเตาถ่านกับมวนอยู่นี่ละ
แต่เก่าแล้วอยู่พี่ห่ำเขาไปกิน
เราไปเทน่ะหญ้า
อ้าว อีหยังอันนี้นะ
โซลาร์เซลล์
หุ่งบ่กลางคืนนะ
คนบ่มีไผอะ
โซลาร์เซลล์เคลื่อนที่
หักอันนี้เนาะ มันเนี่ยพี่น้องเอ้ยทำที่หุ่ง
ได้จากได้แหละ บ่จากแสงอาทิตย์
เออสระไฟฟ้า แซ่บแห้งเลย
หมอไปรถใช้ได้เบิด รถน้อยรถใหญ่ใช้ได้เบิด
กินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ ปะนางกินข้าวเช้า
เขากินแล้วเขานะคะเรากินแกงหน่อไม้ค่ะ
แซ่บเด้อ
แซ่บ
บ่แซ่บไม่ยากทอดบ่ายอ่ะ มันเป็นข่าวสารเฮา ตอนไหน
นี่นะแก้วฮักอยู่ใน
มันดินไหม้นี่ใช่
อันนี้
จะบอกหักเบิดเท้าค่ะ
โอ้ยเขาบอกยังไงที่ดิบเนี่ย
ดิบเลยเพิ่นว่า
เอาคนเด้อ อะไรไงเฮ้ย
แซ่บบ่
น้ำไม่พลอยทางหลัง
มังลินผ้าสิ คนไทยเขาเอิ้นมังลินผ้า เนาะเขาเอิ้นมังลินไม้คือบ้านเฮา
บัดนะบัดลิ้นไม้
เอิ้นสุภาพเป็นไง
ลิ้นไม้ ลิ้นผ้าบัดนะ
มังลินผ้า
กา
บ้าให้โตกัดคักแท้
คมน้ำน้ำ
โคมอำลำว่าเอา กินข้าวซะปะนางสวยเลย เดี๋ยวสิกินข้าวบ่อิ่ม ให้เพิ่นกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย สวยแล้วเนาะ กินแกงหน่อไม้พี่น้องแซ่บเนาะ ตอนสวยเลยบ่ายแล้วพี่น้องเอ้ยมันกลายเวลากินข้าวเที่ยงเลยโดย นางเพิ่นก็มากองไม้เนาะเพิ่นก็พักผ่อนกินข้าวก่อนโดย เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะ โดย จากคลิปนี้เนาะน้องลาตี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนเนาะที่รับชมคลิปน้องลาตี้และบ่ข้ามโฆษณาเด้อ โดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี